วันนี้เราจะมาเอาชนะยิมหนึ่งกัน ใช่แล้วไม่มีอะไรมาก เอาชนะยิมหนึ่ง ไปเลย ไม่น่ามีอะไรมากหรอกยิมหนึ่งค่อนข้างง่าย คราวที่แล้วเราลืม save ต้องไปเล่นใหม่หมดเลย รู้สึกแย่ ต่อไป Quick Attack แล้วก็ได้ โอ้ไม่เข้าเลย ถือว่ายิมหนึ่งก็ค่อนข้างง่ายมาก ค่อนข้างชิลเลยทีเดียว ปรับ speed ให้เร็วขึ้นหน่อย ว้าว เป็นท่าเหรอ อันนี้ด้วยกัน โอ้ รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบดูโอเนี่ย ดูโอกูดูโอวะ เอาเดี๋ยว อันนี้ด้วยกัน อะไรแท็กไม่รู้ อ่านไม่ออก อ๋อ นี่เป็นท่ากัด กัดไฟ น้อยหนาเลย โอ้เจ็บจังเลย ว้าว ถ้าดาร์ก เปล่า อ่านถูกปะเนี่ย เอาจำเลย ง่ายมากมาก ค่าเดิมเลยกัน ถือว่าแรงน่าจะแรงมาก รู้สึกว่าไฟจะตีไม่ค่อยเข้าไง โจมตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ไม่นะน้องแมว น้องแมวไปแล้ว รุมกระทืบมัน เนบี เนบีลูกพ่อ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นยิมหินฮะ นี่หัวหน้ายิม ค่อนข้างง่ายเลยยิมแรก โอเค เดี๋ยว อ๋อ คุยแอทแทก ผมไม่เข้าเฮ้ย โอ้แย่แล้ว เป็นเนี่ยบีด้วยกัน ไม่ไม่เอาเดี๋ยว นี่เลย โอ้แย่แล้ว เอาดิ โอ้แทบไม่เข้าเลย ผมว่าปล่อยท่านี้ไม่ได้อะ เอาไม่นะ อันนี้ได้ปะ โอ้ย รีเลือดน่าเกลียดมาก เวรกรรมละ อ้าวอะไรเนี่ยลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบคุง อ้าวไม่มี damage ตายแล้วนี่มันทาคุยดิน มันไฟไม่เข้า ไม่ได้ มันต้องเนี่ยบี กัดมันเออ อะไรมันจะตายแล้ว กัดเหมือนเดิม โอ้ย ยากจังวะ เอออะไรกัดมันตาย เฮ้ยเวลขึ้นรัวเลย เฮ้ยเวลขึ้นรัวๆเลยว่ะ เออไม่เอาต้องเป็นเรื่องกัน เบบี เบบีน้อย ไอหมาบ้า โอ้ยโดนปัด อันนี้ โอ้ยแค่คาเห่าไม่ก็มี damage ด้วย ยอดจริง ชนะแล้วชิวมาก ได้เหรียญตายิ้มอันนี้มาแล้ว ไป น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วแหละ อี พี นี้ เดินเล่นนิดหน่อยๆแล้วกัน อะไรอ่ะ เขาวิ่งได้จับกันเหรอ คงใช่แหละ คอยตามเขาไปดูแล้วกัน จอย จอยมาทุกกัน นะ จอยมาทุกกัน ไม่ใช่ จอยเหมือนกันทุกคนเลยเว้ย จะขึ้นไปไงเนี่ย เอาสวยละ ต้องมีทางไปเลยนะ แล้วเข้ามากันยังไง เฮ้ย เข้าไปยังไง ว่าไปแล้ว อ๋อนี่อยู่นี่ อะไรอ่านไม่ออก เดินไปนี่เหรอ เฮ้ย อะไรเด็กน้อย เด็กน้อยเอ้ย มาสู้ฉัน มันเร็วไปหมื่นปีเว้ย โอ้ โอ้โห ไม่ได้ละ ไม่ได้การ นี่ เข้าได้ นี่เด็กสมัยนี้ห้าวจริง เสียงยังไม่ค่อยดีอยู่ <coughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ น่าจับจริงๆ ตีมันจะตายไหมเนี่ย อะไรเดี๋ยวมัน ตีมันไหม โอ้ มันตาย โอ้โห สู้เสร็จก็ท้าเลยเว้ยคนนี้ โอ้ย เด็กน้อย อีกน้อยคนนึง มาดูเลือด มาจะดูดีเดี๋ยวไปเลย ตายซะ อ่อนแอจริง เออ อะไรเนี่ย โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย หน้าตาเหมือนปลาเลย ไม่น่าสนใจ ไปดีกว่า โอ้โห ไอเนี่ย ลุง มันใคร อะไรเนี่ย ชื่อวะ จำไม่ได้แล้ว เออ เลโกซ่าเหรอ ไม่ไม่น่าใช่ว่ะ น่าจะมาผิดตัวแล้วเนี่ย ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน ไม่ ไม่เข้าเลย ชื่ออะไรวะตัวนี้ จำไม่ได้จริงเนี่ย ชื่ออะไรวะ อะไรมันเท่ดีนะ ไม่เป็นท่าเหรอ อืม อะไรอีกเนี่ย เฮ้ย เนียด เนียด กลับไปดีไหม อ้าว ว่าจับ ว่าจะจับอยู่แม่ง ทีเดียวตายเลยเลย โอ้ย นี่อีกคนนึงท้าอยู่นั่นแหละ น่าเบื่อ จะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้ กัดมัน อะไรเป็นท่า เป็นท่าเหรอ อ่าเอากันกัน อ่าตัวนี้ไปใช้บ้างดิ กระต่าย ดับเบิลเลยเหรอ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ มันจะเป็นโควิดนะ บอกก่อน นี่ตายแล้วไอ้เจ้าบ้า ไอ้เจ้าบ้าใครเนี่ยท้าชื่อ ท้าเยอะจริง ไอ้เอ้าปิดใต้โอ้ยโดนคุยดินใส่เลย นี่กัดไฟ เคี้ยวสังหาร คมเคี้ยวสังหารได้ไหมท่านี้ work ไหมได้อยู่ไหม เฮ้ยเป็นไง โอเคสู้เสร็จแล้วตรงนั้นนี่อะไร วินเขาเหรอ ไม่มีอะไรเลย สำรวจไปนี่ ปุ๊บคัด โอ้ย เฮ้ย ดับเบิลเลยเหรอ ข้ามไปตอนสู้กับพวกนี้เสร็จทั้งหมดเลยแล้วกัน เอาละหลังจากที่สู้เสร็จแล้วเจอนี่ ลิซาดอนล่างหนึ่งชึบเอาหาย ลิซาดอนล่างหนึ่งทุกคน โชคดีเลย นี่แน่ ลิซาดอนโง่เอ้ยเจ้าโง่ เจ้าบ้าโอ้ไม่ติดด้วย เออได้มาแล้ว ไม่ชื่ออะไรวะที่ตกขังนี้ปะ งั้นแหละ ไม่แน่ใจ เอ่อ มีทางไปไหม กลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนดีกว่า มันจะมันเราจะตาย เอ้า สู้ได้ไงเนี่ยต้องการสู้ได้ไง รู้รู้ตัวเองจะแพ้ก็ต้องจะสู้ <coughs> เจ็บคอเจ็บเพ่ง <coughs> แมลงแค่เป็นแค่แมลง รู้สู้แมวได้ไง อืม อืม นี่มันต้นไม้นี่หว่า จับไปดีไหม อ๋อขี้เกียจ ค่อยจับเอง ค่อยมานั่งหาจับเสียง สวัสดีครับจอย สับไว้วันไหนครับคุณจอย สลับโปเกมอนครับ เนียบี เออก็เป็นกำลังหลักของทีม โอ้ย อีกแล้ว มันมันกระต่าย มันกระต่าย เฮ้ยเอ๊ะเกี่ยวอะไร เอ้ยนะแป๊บๆอีบุยเหรอ หรือไม่ใช่ บุยหรือเปล่า ไม่น่าใช่ไปดีกว่า ยับโอ๊ย อีกแล้วกระต่ายตัวเดิมด้วย เงาไปไม่ยุ่ง ไปชิว อ่าลองเข้าถ้ำนะ อืมอะไรเนี่ย หน้าตาเหมือนแรด น่าใจจับไปดีกว่า ที่จะตายไม่ตายด้วย โอ้ย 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 เฮ้ยอยู่ดิโอ้ไม่อยู่ด้วย จริงอ้าวตายเลยงานนี้ อะไรเนี่ย มาจับไปที่ไหน <coughs> โอ้อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยในนี้ นี่มัน แก๊งล็อกเก็ต ใช่แก๊งล็อกเก็ตหรือเปล่า เฮ้ย เจ้าอะแก๊งล็อกเก็ตเปล่า ใช่เปล่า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  ตัวเดิมด้วย ตัวตอนนั้น โดนกัดทีเดียว ไม่ตายฮะ คืนไม่ได้ไม่ได้กัดของข้าแรงกว่า เบิร์นตายไปซะนี่ติดเบิร์น ละลายกลายเป็นผุยผง ยอดเลย กิน น้องมา น้องมา ไม่น้องของคุณลุงเหรอ อะไรอ่ะโซยูอาม โอ้ช่างเถอะ นี่ไม่อ่านมาก เฮ้ยกลับไปหาคุณลุงแล้วอ่ะ อ๋อทำไงต่อ มากลับไปหาเสื้อเขียวดีกว่า ไปหาเสื้อเขียวกัน เดี๋ยวคุยแล้วได้ของ หาเสื้อเขียวอ๋อจริงด้วยนะกลับมาคุยกับมัน อะไรอะ อะไรบอลบอล อือฮะอ่าแล้วไงต่อ ให้ทำอะไรอ่ะ ใช้ของเหรอ ใครอ่ะ ผู้ใหญ่ ใครก็ไม่รู้เหมือนกันที่ผู้ใหญ่ไปก่อนแล้วกัน อ่าอะไรอ่ะ ไปไหนต่อ ไปเลยเหรอ คุยกับไอ้นี่ก่อนไม่น่ามีแล้วแหละพี่อ่ะ หมดธุระที่นี้แล้วออกไงอ่ะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อนี่ไม่มาบังแล้วนี่ไง ไม่มีอะไรทำแล้วแหละ วันนี้คืออะไร อ๋อนี่มาแล้ว โอ้ <coughs> โอ้ย เสียงไอน่าจะน่ารำคาญนิดนึงเอาเป็นว่า ทนฟังไปก่อน โอเค มาทำ ทำลายหินไม่ได้ทำไงอ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ ต้องทำไงอ่ะ แล้วไม่ทำอะไรอ่ะ งงอ่ะ เออ ร้านดิ ร้านไม่ได้ด้วย คาทิ้งแม่งเลย โอ้โห รักด้วย จับก็ได้ เห็นรักแล้วก็ นั่นแหละ เออ ง่ายได้ ง่ายได้มาก ง่ายได้ ตั้งชื่อ เอาไม่ทันละ เราจะเอาเอ้ยเอ้ย อะไรอะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ ใช่เลย งู ชื่ออะไรวะเนี่ย เผาไปแล้วกัน โอ้ย หินทุบหัวแล้ว นี่ อุ้มตีนแมว เว้ย หนีไปเร็ว แรงจริง มีไหม โอ้ย จับก็ได้ปะ ก็ part นี้ก็จบแค่นี้ก่อนก็ได้ งั้นว่าไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว bye เอาเว้ยอย่าเพิ่งลาอย่าเพิ่งลา ขอจับไปนี้ให้ดูกัน ดีลาจริงเรา เออนั่นแหละ เอ้า ไม่ จะ double click ทำไม โอเคมันว่าลาจริงแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน bye.